ก็ย้ำอีกครั้งเนาะ วันพรุ่งนี้ก็มีคอร์สวัดใจที่นี่นะ15 16 17 ธันวาคม ประจำเดือน ธันวาคมนี้นะ ใครอยู่ใกล้อะไรก็มาประพฤติปฏิบัติกัน บางคนก็อาจจะ ทำงานวัน ท้ายสุดของสัปดาห์อย่างเงี้ยนะก็อาจจะมาช่วงเย็นอย่างเงี้ยนะ แต่ก่อนที่นี่แต่ก่อนก็จำกัดนะว่าคนใหม่ไม่มาฝึกฝนก่อนนะ แต่วันนี้ไม่จำกัดแล้วนะ อยากมาก็มาอยากไปก็ไป เที่ยวเวียนกันมาเรื่อยนะ แต่ญาติโยมก็มาปฏิบัติอยู่บ่อยๆนะมาอยู่ทีละ3 วัน 4 วัน วัน 2 วันอย่างนี้ อย่างน้อยก็มาช่วยกัน ดูแลช่วยกันใช้ อาคารสถานที่ต่างๆ ในส่วนกิจกรรมต่างๆก็จัดดำเนินไปเป็นปกตินะ ในหลายส่วนอย่างที่ ได้ ทำไปนะ และเสร็จจากคอร์สนี้ก็คงจะ ขอตัวปลีกวิเวกสักระยะหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่า ไม่มีโอกาสได้ พัฒนาตัวเองเท่าที่ควร บางทีบอกสอนแต่คนอื่นนะ ไม่ได้มีเวลาได้ฝึกฝนตัวเองเป็นเรื่องเป็นราว ในงานภายนอกงานภายในเนี่ยก็ ทำอยู่แต่บางทีก็ เรื่อง ปริโภทนะ ปริโภทก็คือสิ่งที่มันเป็นภาระ ต่างๆงานก่อสร้างเรื่องการศึกษาเรื่อง คณะเรื่อง อะไรต่างๆนะปริโภททั้ง10ประการนะ ที่ถ้าเราวางมันลงปงมันได้บ้างเนี่ยก็ มันก็เบา อาจจะไม่ได้อยู่ช่วง17ถึงสิ้นเดือนนะ จะไปเข้ากรรมฐานสักระยะหนึ่งนะ นี่ก็แจ้งให้ทราบไว้นะ อันนี้พูดถึงเรื่องของการดำเนินไปนี่บางคนก็ไปคนเดียวนะ บางคนก็ไปเป็นกลุ่มเป็นคณะ บางคนก็ไปเป็น องคาพยพต่างๆมีบริวารแวดล้อมนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนเอาไว้นะ ว่าถ้า ไป ดำเนินไปเนี่ยไม่พบกับคนที่ประเสริฐกว่าหรือคนที่เสมอกับตนแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าให้ไปคนเดียว เหมือนกับแรดท่านว่า ตัวแรดเนี่ยมันมีนอเดียว นะไปทนโทน ทนโทนก็คือเป็นเอกะนะไปคนเดียวของมัน นั่นชีวิตของคนเราเนี่ยก็เหมือนกัน นะก็ไป ถ้าเจอสหายเจอเพื่อนที่ดีก็ ไปด้วยกันได้นะ มีความคิดความเห็นมีสติปัญญาศรัทธาความเชื่อต่างๆมีธาตุเดียวกัน ไปด้วยกันได้ ถ้าธาตุไม่ตรงกันก็เคมีไม่ตรงกันก็ไม่ได้ละ ก็ต้องแยกกันไป เรื่องของเพื่อนในพระพุทธเจ้าตรัสไว้หลายนัยยะนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาพูดให้ญาติโยมได้ฟังสักทีนะครับ เรื่องของทิศทั้ง6อย่างนี้นะ หลักกิหิปฏิบัติ เดี๋ยวมีเวลาจะเอามาพูดให้ฟังอยู่หรอกเรื่องหัวข้อต่างๆของเพื่อน เพราะว่าบางทีพูดแต่ธรรมะ ลึกๆเนี่ยบางทีมันเลยนะ ไอ้ธรรมะตื้นๆนี่เรามองข้ามไป อย่างเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็เรียกว่าอะไร เพื่อนคิดเอาแต่ได้แต่เพื่อน หัวประจบเพื่อนคิดเอาแต่ได้ นะคบเราเพราะหวังผลประโยชน์อะไรต่างๆมันมีดีเทล มีรายละเอียดอยู่ อันนี้ไปดูบทความเรื่องราวหนึ่งมา กล่าวถึงเพื่อนนี่แหละว่าเขาบอกว่าคนเรานี่มีเพื่อนอยู่8คนด้วยกัน นะญาติโยมมีเพื่อนมากกว่า8คนไหม บางคนอาจจะมากกว่า บางคนอาจจะน้อยกว่านะ เป็นเพื่อนของเรา8คน เป็นสิ่งที่สอนใจเรา นะ ไม่ใช่เพื่อนสิเป็นครูก็บอกว่าเป็นครู8คน นะ ครูคนที่1ก็คือแม่ แม่ผู้ให้กำเนิดเรานี่แหละนะเป็นครูคนแรกของเรา สอนให้เราอะไรต่างๆสอนให้เราได้ เรียนรู้ฝึกพูดนะฝึกดำเนินชีวิตมานะ เราก็รู้กันดีอยู่ ครูคนที่2เนี่ยก็คือพ่อ พ่อนี่สอนให้เราเข้มแข็งนะเนาะ แม่นี่แม่กับพ่อนี่จะเล่นบทบาทต่างกัน มียินกับยางนะ บางคน ต้องเล่นบทโหดนะบางคนใจดีนะ บางคนก็ใจดีบางคนก็เล่นบทโหดอย่างนี้นะสลับกัน เป็นยินหยางที่ว่าปั้นตุ๊กตุนตุ๊กตาปั้นรูปทรง ลูกนี่ให้ขึ้นมา เนี่ยบางคนอาจจะเกิดมากำพร้าแม่กำพร้าพ่อทำยังไงนะ ก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่า ท่านได้ให้ กำเนิดเรามาแล้วอย่างนี้แม้ว่าท่านจะไม่ได้มาปั้นเราต่อ แต่ก็ถือว่าเราก็เกิดมาจากท่านนะ ธาตุ แข็งเนี่ยนะธาตุดิน อย่างธาตุดินธาตุแข็งขอดเนี่ยก็ได้มาจากพ่อใช่ไหมล่ะ ธาตุน้ำไฟลม ต่างๆมีธาตุต่างๆธาตุทั้งสี่มาจากพ่อจากแม่ประกอบกัน อสุจิของพ่อกับ แม่ เป็นฤดู มีวิญญาณมาปฏิสนธิพูดถึงเรื่องของการเกิดของคน ที่ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนะ เป็นองคาพยพขึ้นมาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งกัน เราบอกว่า เกิดมาพ่อทิ้งอย่างเงี้ยไม่มีพ่ออย่างเงี้ย แล้วก็ต้องคิดใหม่ว่าที่จริงแล้วนี่เราก็ได้เชื้อท่านมา แม้กระทั่งทัศนคติความคิดบางอย่างลักษณะนิสัยต่างๆเนี่ย ก็เรียกว่า มีกรรมเป็นทายาทท่านว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นั่นแหละ บางอย่างเราก็ได้นิสัยจากท่านมานะ ความเข้มแข็งความอดทนน้ำอดน้ำทนบางที พ่อแม่บางคนอดทนมากทำงานทั้งวี่ทั้งวัน อย่างช่างมาทำงานเนี่ยวันละ 200-300 อย่างเงี้ยโอ้ยตากแดดนะ ตากแดดอดทนอย่างนั้นทั้งวันอยู่ที่สูงเนี่ย ก็จะได้เงินไปเลี้ยงดูลูกๆนะ ดังนั้นพ่อแม่เป็นครูคน ที่หนึ่ง กับคนที่สองของเรา ที่สอนให้เรารู้จักเข้มแข็ง สอนให้เราได้รู้จักแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างนี้นะ ส่วนครูคนที่สามก็คือครูที่สอนเราในโรงเรียนนั่นแหละทั้งหมดเลย ตั้งแต่ผอ.ยันพานลงนะเป็นครูของเรา ตั้งแต่อนุบาลยันปริญญาเอกอันนั้นเป็นครูของเรา เป็นครูคนที่สาม นะสอนวิชาการให้เรา ได้ความรู้วิชาการวิชากินนะ สอนให้เราได้ ความรู้ในสิ่งเหล่านี้นะเป็นคนที่ ให้วิชาสรรพวิชาของเรา อันนี้เป็นครูคนที่สามทุกคนต้องมีครูตรงนี้นะ คนที่หนึ่งก็มีคนที่สองเราก็มี คนที่สามนี่เราก็มี แม้กับว่าเราไม่ได้เข้าโรงเรียนก็ตาม แต่เราก็ต้องมีครูอย่างใดอย่างหนึ่งสอนนะ สอนวิชาชีพบางคนไม่เคยเรียนหนังสือเลย เป็นลูกมือเขาอยู่ร้านซ่อมรถ อยู่ร้านซ่อมแอร์อย่างเนี้ยก็นั่นแหละก็ เจ้าของร้านซ่อมรถซ่อมแอร์นั่นแหละเป็นครูของเรา แม้ว่าเขาจะไม่ได้มอบประกาศนียบัตรอะไรให้เราก็ตาม แต่ว่าเขาก็มอบสรรพวิชาความรู้ ในการทำมาหากินให้แก่พวกเรา เป็น life coach เป็น upline ต่างๆของเราก็ตามเหล่านั้นเป็นครูของเรา เป็นครูที่ให้ความรู้ของเรา ทั้งวิชาการวิชากินครูบางคนให้วิชาชีวิตด้วยนะ ไม่ใช่วิชาการวิชากินอย่างเดียวสอนวิชาชีวิตให้ด้วย ให้หมดนะคือเทใจให้หมด อันนี้คือครู คนที่สามของเรา ในครูคนที่สี่ของเราก็คือคู่ครอง นะคู่ครองเนี่ยเป็นครูคนที่4นะหลายคนอาจจะมีนะส่วนมากเลยมี แต่บางคนอาจจะไม่มีคู่ครองหรอกอย่างเช่นพระเป็นต้นอย่างนี้นะไม่มีคู่ครอง มีแต่คู่ครองนะ คู่ครองคือคู่รอคู่ท่านะ รออยู่รอหลวงพี่อยู่อย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้คู่ครอง แต่ว่าคู่ครองเนี่ยก็คือคนที่เป็นคู่ชีวิตนะ ที่ว่าเป็นเพื่อนร่วมคิดเป็นมิตรร่วมสร้างกัน บางคู่บางแห่งก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร บางคู่ก็ไปกันไม่ถึงฝั่งฝันก็ต้องแยกร้างรากันไป นั่นก็ถมเถไป แต่ว่าจะอย่างใดก็ตามจะว่าชั่วคราวหรือยาวนานก็ตาม คู่ครองนั้นก็เป็นครูของเรา อย่างน้อยเขาก็สอน ความรักให้เรา แม้กระทั่งสอนความเกลียดให้เราด้วยก็ตามสอนความผิดหวังอย่างนี้นะ บางคนก็หนีตามกันไปตั้งแต่เด็กอย่างนี้ก็เกิดอกหักผิดหวังขึ้นมา เป็นโรคซึมเศร้าคิดจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยนั่นก็ถือว่าคู่ครองเรานั่นแหละเป็นครูของเรา ก็สอนวิชาทุกข์ให้เราละอย่างน้อย มันมีรักที่สุดเนาะแล้วมันก็มีทุกข์ที่สุด เพราะว่าถ้าเขาไม่สอนเราเขาไม่ทิ้งเรานี่เราก็คงแบบไม่ได้มาเจอธรรมะนะ เราก็คงแบบหลงไปอย่างนั้นแหละนะสุขหวานแววแต้วจ้านะ มีลูกมี บ้านมีรถนะมีทรัพย์สินสมบัติต่างๆอย่างนั้น ก็เป็นอย่างนั้นไป แต่ถ้าก็สอนให้เราเจอความทุกข์เจอความอดทนเจอความลำบากต่างๆนี่ บางทีก็มาหักอกกันไปอย่างนี้นั้นก็เขาก็เป็นครูของเรา นะสอนให้เราได้ ทำ สิ่งต่างๆให้ได้เรียนรู้นะ ถ้าคู่ไหนแตกแยกกันไปอ้าวก็ไม่เป็นไรเขาสอนวิชาทุกข์ให้เรา แต่ถ้าคู่ไหนอยู่ด้วยกันก็ดีละ ก็อยู่ด้วยกันไปก็ทำมาหาเลี้ยงชีพประกอบสัมมาอาชีพ เลี้ยงดูปูเสือไปมีเพื่อน นะคิด หลายคนดีกว่าคิดหัวเดียวกระเทียมลีบนะ ก็ช่วยกันบริหารจัดการไปเรื่องภายโลกภายนอกก็ทำไป เรื่องภายในก็ช่วยกันภาวนาอันนี้เป็นครูของเรา และครูคนที่5ก็คือลูก คนที่มีคู่แน่นอนละต่อมาก็คือลูก ลูกนี่ถือว่าเป็นครูที่ดีของพ่อของแม่นะ เรา ปั้นเขายังไง เราจะปั้นเขายังไงเด็กคนนี้นี่นะ บางคนเนี่ยอาตมาเห็นนะในหมู่บ้านนี่ พ่อแม่แบบ ทิ้งลูกนะเอาลูกมาฝากไว้กับย่าเนี่ย ทิ้งไป ส่งเงินมาให้เดือนละ400 500นี่ค่านมก็ไม่พอ นะวันดีคืนดีก็นะ มาทำงานมาขอข้าวที่วัดอะไรอย่างเนี้ย นะบางทีก็ไม่ส่งมาเลยแบบทิ้งเลยอ่ะตัดหางปล่อยวัดเลย นะจะเป็นจะตายก็ช่างมันอย่างนี้ อันนั้นแสดงว่าเราสอบตกเรื่องวิชาลูก บางทีเราก็บอกว่าโอ้แค่ความสนุกของพ่อแม่นะ ได้เกิดมาอย่างนี้ ที่จริงแล้วเนี่ยเขามันมีบุญมีกรรมต่อกันนะจึงได้มาเกิดด้วยกัน อย่างนั้นมันไม่ได้มาเกิดด้วยกันหรอกทำไมต้องมาเกิดในท้องเราด้วยอย่างเงี้ย เด็กบางคนเนี่ยก็แปลกนะพอพ่อแม่ตั้งท้องขึ้นมาเนี่ยโอ้ยพ่อแม่รู้สึกรักรักขึ้นมา อยากทำบุญสุนทานโน่นนี่นั่นนะ แต่บางคนนี่ พอมีในท้องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอยากเอาออกนะ อยากจะไปทำแท้งอยากจะ รีดออกอย่างนี้นะแบบรู้สึกไม่รักอะนะ อันนั้นก็พึงเข้าใจว่านะบางทีก็มาในรูปของศัตรูบ้างมิตรบ้าง ที่ว่าใจเรามันผูกใจเจ็บเก็บใจช้ำอยู่ทุกวันนี่แหละ เที่ยวบ้าไปโกรธคนนั้นไปเกลียดคนนี้ทีอย่างเงี้ยนะ อันนี้มันบ้านะบ้าโกรธบ้ารักบ้าหลงไป นะอันนี้คือเราสอบตกวิชาลูกเพราะว่าเราไม่รู้ว่านี่คือครูของเรานะ แต่ถ้าเรารักลูกเราเนี่ยเราทำไมไม่ลองรักแบบไม่รักศัตรูแบบรักลูกบ้างนะ เมื่ออย่างพระพุทธเจ้าเนาะพอเราได้ยินได้ฟังแล้วโอ้มันเป็นไปได้หรือคนอย่างนี้ว่างั้นนะ ว่า พระพุทธองค์นี่ทรงรักพระราหุลเท่าๆกับรักพระเทวทัต ขนาดนั้นนะ และพระเทวทัตนี่คิดที่จะฆ่าล้างท่านนี่ไม่ใช่น้อย ผลักไสช้างนาลาคิลิงไปมอมเหล้ามา16กระออมเนี่ย สั่งพลธนูไปซุ่มยิงก่อนแล้วนะกลิ้งหินลงมาทับก่อนแล้วอย่างนี้ แบบมีแต่ จะฆ่าให้ตายวอดวายทำลายให้สิ้นทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าพระพุทธองค์นี่ไม่ทรงที่จะได้รังเกียจได้ อาฆาตมาตร้ายต่อพระเทวทัตเลย แม้กระทั่งพระราหุลด้วยซ้ำไป แม้ว่าเป็นลูกในอุทร ในตอนที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั้นน่ะ แม้ว่ามาอยู่ด้วยกันนะท่านก็ยังแบบไม่ได้แบบเป็นลูกโอ ไม่ได้สปอย นะมีภิกษุมาเฝ้าพระองค์นี่พระราหุลนี่ต้องไปนอนในส้วมด้วยซ้ำไป ขนาดนั้นนะ ให้ลูกไปนอนในส้วมคิดดูเถอะ ว่าเราทำได้ไหมล่ะ อันนี้คืออะไรฮะอันนี้คือน้ำพระเมตตาในความเสมอภาคของพุทธองค์ นี่ท่านสอบผ่านวิชาครูเหล่านี้ นั้นวิชาลูกมันเป็นวิชาครูเนาะมาในรูปแบบของศัตรูบ้าง รูปแบบของมิตรบ้างนะแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ต่อกันและกันแล้วนะ ถ้าไม่ได้ตามกฎหมายก็เป็นหน้าที่โดยสภาพ ของพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดู ถ้าเราจะทิ้งไปอย่างเงี้ยก็ผิดคดีโลกอีกนะคดีธรรมไม่ต้องพูดถึงหรอก คดีธรรมก็ผิดเต็มๆอยู่แล้วอย่างนี้ นะอันนั้นคือครู นะครูคนที่6แล้วใช่ไหม พ่อแม่ครู นะคู่ครองลูก 5ต่อไปเนี่ยครูต่อไปก็คือ ศัตรูของเรา อันนี้เป็นครู ศัตรูนี่สอนวิชาอะไรให้เรา ศัตรูนี่สอนวิชา ให้อภัย สอนวิชาให้อภัย บางทีเรานี่แหละพูดถึงเรื่องเพื่อนเกริ่นไว้ตั้งแต่เบื้องต้นว่า เพื่อนมันตรงข้าม มันมิตรมันตรงข้าม กันกับคำว่าศัตรู เห็นไหม นั่นคนที่มีมิตรนี่ เขาบอกว่ามีมิตรอยู่100 คน มีศัตรู1 คนก็มากเกินไป นะหมายความว่าไงหมายความว่าคนเราเนี่ยไม่ควรที่จะมีศัตรูเลย นะดังนั้นเนี่ย การที่เรายอมลดลาวาศอกได้เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้เนี่ยคนนี้เก่งนะ หรือว่าคนที่ให้อภัยศัตรูได้นี่แหละ บางทีไม่ใช่อะไรหรอกมันก็เป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวนี่แหละเรื่อง ผลประโยชน์เรื่อง คุยกันไม่เข้าหูนี่แหละเรื่องอยากเด่นอยากดัง ต้องการ somebody ต้องการ want to be a perfect นี่แหละนะ ต้องการที่จะเป็นคนสำคัญว่างั้นเถอะ พอไม่สำคัญขึ้นมาก็ไม่คุยกันอย่างเงี้ย นะในเพื่อนเนี่ย ในครูเนี่ยสอนเรา นั้นเราไม่ควรที่จะไปมีศัตรูอย่างนี้หรอกนะ ศัตรูเขาสอนวิชาให้อภัยเรา ทีนี้พวกเรานี่มันก็ดันสอบตกดิโง่แล้วโง่อีกอย่างเงี้ย พอมีข้อสอบวิชาศัตรูขึ้นมาปุ๊บนะกูก็ไม่เอาละกูไม่ให้อภัยมึง นะผีไม่เผาเงาไม่เหยียบนะ ภาษาอย่างเงี้ย นะที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่ แบบว่ามันไปเดือดร้อนเขาอะนะในการที่เราโกรธคนอื่นเนี่ยนะ มันแบบมันเผาตัวเองอยู่แล้วนะ มันเผาตัวเองเนี่ยเผาลนใจตัวเองเนี่ยเราเกลียดเขาเนี่ยเราคิดว่าเราเก่งนะโอ้ยคนคนนี้นะ ฉันได้เกลียดมัน ฉันได้ว่าให้มัน นะฉันได้กระแนะกระแหนมันโอ้ยฉันสะใจนะ โง่ขนาดนะ ตัวเองนี่ทุกข์จะตายไม่รู้เรื่อง นะเขาก็อยู่ของเขาดีๆอะไรนะเขาไม่ได้เลวลงว่าเราไปเกลียดเขานะหรือว่าไม่ได้ดีขึ้นว่าเราไปชอบเขานะ คือคนถ้ามันยังมีผลประโยชน์ต่อกันอยู่ทางโลกมันก็ยังคุยกันได้นะ คือถ้าหมดผลประโยชน์แล้วทีนี้ก็ทางใครทางมันละนะ แทงกันข้างหลังบ้างบางทีนินทาซุบซิบกันบ้างนะ เลือกข้างกูข้างมึงบ้างอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเราสอบตกวิชาศัตรู นะ สอบตกวิชาศัตรูในสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ เราต้องเรียนรู้ให้เยอะถ้าเรายังโง่อยู่ยังทุกข์อยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าเรา สอบตก ยังไม่ผ่านหรอกนะ อันนี้ฝึกไม่รู้จักที่จะพัฒนาตนเองอย่างนี้ นะมีครูแต่ว่าไม่รู้จักที่จะเรียนรู้กับครูเหล่านั้นนะ แล้วคนสุดท้ายเลยก็คือ ตัวของเราเอง อันนี้เป็นครูคนสุดท้ายของเรานะคนที่8คือตัวของเราเอง นะ เป็นครูของเรายังไงก็คือเราสอนตัวเองนี่แหละ นะตัวของเรานี่มันพาเราทุกข์ก็ได้ มันพาเราร้องไห้ก็ได้นะ เราเกิดมาแล้วเนี่ยบางทีมันพาเราคิดฆ่าตัวตาย พาเราซึมเศร้า พาเราเกลียดคนอื่น พาเราโลภพาเราฆ่าสัตว์พาเราลักของ พาเราผิดลูกเมียนะ พาเรากินเหล้าพาเราโกหกโอ้มันพาเราได้หมดนะ อันนี้คือเยอะแยะนะ อันนี้คือ เป็นครู ที่มันสอนให้เรา ได้ทำดีหรือไม่ดี ในที่ว่าเราจะ เรียนรู้อะไรกับตัวเราเอง จิตใจของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนไหวมันเปลี่ยนแปลงมันเกิดดับเปลี่ยนแปลงนะ แต่ละวันแต่ละวันนี่ไม่รู้มันสรรหาเรื่องราว อะไรบ้างมาให้เราสุขมาให้เราทุกข์เนี่ยบางทีก็กุ้มลุมเป็นบ้านะคิดอยู่อย่างนั้นนะเป็นบ้าไปปรุงแต่งอยู่กับอดีตกับอนาคตอย่างนั้น นะดูสินะมันทำร้ายขนาดไหนอ่ะนี่คือมันศัตรูฆ่าเรา นะเราไม่เข้าใจตัวเองเลยมันก็ทำร้ายเราแต่ถ้าเราเข้าใจตัวเองขึ้นมาเนี่ยเอ้ากูไม่บ้ากับมึงไว้ มึงอย่าคิดก็คิดไป ไอ้สังขารความคิดนี่มันคิดมาตั้งแต่เกิดนะคิดไปยันตายนั่นแหละ แต่ไอ้วิสังขารไม่เคยเห็นนะความระงับซึ่งความปรุงแต่งความคิดนี่ไม่เคยเห็นนะ ซึ่งง่ายๆเลยคือถ้าเรามีสติและลึกรู้ตัวเองเนี่ยมารู้ที่กายที่ใจตัวเองเนี่ย มันก็กลายเป็นวิสังขารมันก็ดับไป แต่ถ้าเราไปปรุงแต่งคิดต่อให้มันปวดหัวเล่นอย่างนั้นทั้งวัน บ้าๆกันอยู่ทั้งวันอย่างนั้นไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นสักที ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละเป็น นะ ครูของเราที่คอยเตือนสอนนะซึ่งแน่นอนละนะครูคนที่9แถมให้1ครูก็คือว่าพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นกัลยาณมิตรของเราพระพุทธเจ้าท่านเป็นกัลยาณมิตรของสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่แหละ เมื่อเราได้นำ ตามคำสอนเหล่านั้นเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติมันก็กลายเป็นเครื่องที่ว่า สอนเราได้นะเป็นทั้งมิตรเป็นทั้งครูเป็นทุกอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นนี่เราเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้เถอะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครู นะ เป็นเพื่อนนะเพื่อน นะเพื่อนก็คือครู นะเป็นคู่ครองเป็นลูกเป็นศัตรูแล้วก็ตัวเองทั้ง8คนเนี่ย8อย่างเนี่ยคือครูของเรา และที่สุดก็ ครู of the ครูก็คือพระพุทธเจ้า เป็น number one ที่ว่า สอนพวกเรานั้นให้พ้นทุกข์ถ้าเราดำเนินตามเนี่ยมันก็สิ้นทุกข์ไป นะถ้าเราไกลธรรม นะ มันก็ทุกข์ยืดยาว ถ้าเราใกล้ธรรมประพฤติธรรมเนี่ยมันก็นำมาซึ่งความสุข อย่างนั้น ก็ฝากพวกเราเอาไว้เนาะ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน